น้องเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมนอนอย่างนั้นน่ะ
เอามันง่วงเนาะว้า <laughs> ยี
เนี่ย
ของแท้ครับ ให้ผมว่านะคิดนะ มันต้องสำนึก
ขี้
เอ้า
นี่นั่นน่ะ
เหลืองไอ้เฮ้ยครับ
ขี้เฮ้ยอุ้ยโอ้โหสยองเลย คนลูกอ่ะเอ้ย
จะคนไม่กลัวเอ้ย จูกระอเมบงกรุปเนียครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับมาเจอกับผมตอนเย็นๆแบบนี้นะครับผมมืดแล้วแหละไม่เย็น มืดแล้วนะครับผมวันนี้พามาดักปลาไหลครับเอามา4อันนะครับผมเดี๋ยวเราใส่คนละ2อันมาดูกันว่าผมกับเซียนนุ ใครจะมันกว่ากันนะครับผมลอบดักปลาไหลนี้ได้มาจากช่องอีสานเขียวนะครับผมใครสนใจลอบดักปลาไหลงานดีแบบนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไป สั่งซื้อได้นะครับสั่งทำได้ จะส่งทั่วประเทศครับผมนะฮะ สนใจรายละเอียดก็ทักไปที่ช่อง YouTube อีสานเขียวนะครับผมหรือว่า Facebook อีสานเขียวนะครับผม มากับเหยื่อหอยนะครับผม หอยเชอรี่นะฮะแบบนี้นี่แล้วก็จะทุบแล้วก็ใส่เลยนะครับผมแล้วก็ เพิ่มความคาวด้วยการเอา ข้าว ผสมคลุกกะปินะครับผมนี่ ร้อนๆเลย หอมครับผม อ่ะไปเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นแบบไหนครับ ตอนทุบหอยนี่ไม่ทุบไม่ดูนะ <laughs> เดี๋ยวติดเหลืองนะครับผม
พี่น้อง
นี่คือเหยื่อที่ทุบแล้วครับแล้วก็ใส่ครับ นี่ ใส่เข้าไป นี่ แบบนี้ครับผม
พูดแทรกสิล่ะห่วย
โอเคไปใส่กันครับ
นะผม
ลึก <laughs> ลึกมากเลย
แล้วฝั่งนี้ลึกไหมนี่นะนี่
ฮะขอบไม่ลึกหรอก อันแรกครับผม อันแรกแหกมัน หมาเด้อปุญญาเด้อ อันสุดท้ายอันที่สอง เดี๋ยวตอนเช้ามาดูว่าผมกับเซียนนุกใครจะหมานกว่ากัน โกยดินนำเด้อนุ
โกยดินทำไม
โกยดินเนี่ยทำเป็นฐานอะ เอาละ โอเคมันครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมมาดูลอบดักปลาไหลนะครับหลังจากที่ใส่ไว้ตอนเย็นเมื่อวานนะครับผมเหยื่อหอยเชอรี่ แล้วก็ข้าวคลุกกะปิอัดเพิ่มความเข้มข้นเข้าไปมาดูว่าจะเป็นยังไงครับตอนนี้เซนุเขากำลังตื่นเต้นกับ ยอดวิวแล้วก็ผู้ติดตามของเขาอยู่นะครับผม เดี๋ยวรอก่อน บรรยากาศเช้านี้สบายๆครับผม โอ้เดี๋ยวหลังจากวันนี้วันศุกร์เนาะวันศุกร์เนี่ยพี่สาวผมก็จะขายของแค่ช่วงเช้านะครับช่วงบ่ายเขาก็จะว่างถ้าเกิดเขาไม่อยากนอนเลยมากเดี๋ยวผมจะฝากลูกสาวไว้สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวว่าจะมาหาผึ้งกับเซนุอาหารป่าครับเนี่ย ป่ายูคาตรงนี้นะครับ มันมีไถอยู่โซนบนบ้านแล้วก็ตรงนี้ยังไม่มีแล้วก็ข้างล่างนู่นยังเขายังไม่ทำอะไรเลยลองรีบไปดูครับเดี๋ยวเผื่อเขาไปไถแล้วเขาไปฉีดยา ผึ้งมันจะไม่อยู่นะครับอาจจะได้สักพอมาขายบ้างนะครับผมไปเราไปดูปลาไหลกันก่อนส่วนเรื่องหาผึ้งคอยติดตามผลงานครับผม ไปครับผม
โอเคพี่น้อง
ดูของเซนุก่อน
ลุยกันเลยครับ
เซนุอาหารบ้าน
เนี่ย เดี๋ยวพับเกงก่อนนะ
ชูชากชูชาก
น้ำมันลึกครับพี่น้องเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมนอนอย่างนั้นน่ะ
เอามันง่วงเนาะ
โอ้โหถึงเวลาบ่
เฮ้ยหรือว่ามันโดนทรงกริกตัวใหญ่ตัวละไซโลวะ
โอ้คือนอนอย่างนั้นวะ
ของแท้เนาะ ไม่แน่เด้ อยู่ๆมันจะนอนได้ไงล่ะ ของใครของจริงครับ ยีนึงอยู่ไหนอะ
นู่นหนึ่ง
ว้า ยี
เนี่ย
เป็นโลครับ โอ้จอกแท้
ดูอีกอันก่อน
ยีอะจริงเลยเลยไอ้ยะยะอะจริงเลยเลย
เฮ้ยน้ำคือกระเพื่อมวะ
นี่ก็เจ้าของลงไปขนาดนั้น
โอ้
โอ้ จอกแท้
ไม่ครับพี่น้อง
โอ้ยโอ้ตัวแข็ง
อย่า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 
ของแท้ครับ ให้ผมว่านะคิดนะ มันต้องทำนี่
ขี้
เอ้าทำรอบลมไรอ่ะ
โอ้ตั้งบดีเอง ตั้งบดีเองว่า
ดูเซนุมันอิจฉานะ
โอ้ตั้งบดีเองพี่น้อง คืออะไรโล่งโจ้งอยู่นั่นน่ะ
เหลืองไอ้เฮ้ยครับ
ขี้เฮ้ย งูบ่
ไอ้เชี่ยเอ้ย
เฮ้ยงูพี่น้อง
กูได้อะไรที่ไม่ใช่อันนี้แล้ว
เฮ้ย งูอะไรวะ
งูอะไรวะเนี่ย
นั่นน่ะไปเอานั่นมาก่อนอันนู้นน่ะ
สยองอีกแล้ว
โอ้โห งูอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กลัวว่ะ
ขนลุกแต่เช้าเลยครับพี่น้องผม
อยากลงน้ำเลยช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้
อุ้ย ติดงูอีกแล้วอ่ะ หมานเถอะวะ ว้าย เรียบร้อย
โอ้ยเย่อยู่ อะไรครับเนี่ย จริงเลยไม่มานะครับ
ไม่หมานเลยวันเนี้ยจริงเลยทั้งคู่อ่ะพี่น้อง
มาลงๆเลย
ปล่อยตรงให้เราวิ่งได้ด้วยดิ ให้เราวิ่งทันอ่ะ ดูก่อนไหน
นี่ครับ
มีลายตรงท้องมันด้วยนี่
ดู ไม่เดี๋ยวดูตรงหางมันเนี่ย
มีลายมันด้วยดิ
หางมันป้องป้องป้องมันไอมีลาย
ไหน
นี่ครับ อุ้ยน่ากลัวครับ
งูอย่างหว่า ไปไกลแท้เอาจับเทดีๆไป
งูเด้
จับ
มันไก่
โอ้จับเทดีๆ หมด
โอ้ย
<laughs> เฮ้ย
มันไม่ออกอ่ะ
ออกยังเอาเฮ้ยเห็นแต่หางบ่
มันกระดึบเข้ามาเหมือนเดิมอ่ะ
เฮ้ย เทดีๆยกเทดีๆอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยวิ่งทีหลัง
เฮ้ย มันวิ่งมามันอันนี้มาหามืออ่ะ
เดี๋ยวเราวิ่งทีหลังเอา อุ้ยโอ้โหสยองเลย คนลูกอ่ะเอ้ย
เฮ้ย จะคนไม่กลัวเฮ้ย โคตรกลัว มันยังร้อนจากคราวที่แล้วเดินอย่างเงี้ย มันกึกในน้ำเงี้ยแล้ว
โดนงูกัดขา
ยกมาเอ้ยตัวแขน
ว้าย เฮ้ย เยอะอันนี้สกัดทำไมล่ะ เฮ้ย
มันไม่ลงมันไม่ออกอ่ะ
เอา เทมันออกดีๆตี
เฮ้ย
เฮ้ยงูอะไรวะ เฮ้ย
โอ้ยใจจะวาย ไม่ลงน้ำเลยนะ ไม่เอาแล้วนะ แต่จะรอปลาไหลก็รอตรงฝั่งอย่างเดียว โอ้ยช่วงนี้งดลงน้ำแล้วทุกคนโอ้ไม่เอาแล้ว
ดูของลุงเนตรดิไอ้งู ดำเหลืองงูอะไรป้องป้องเหมือนงูสามเหลี่ยมอ่ะของลุงเนตรอ่ะ
โอ้ยตั้งแต่โดนคลิปที่แล้วนะ ตัวนี้ยังไม่หายกลัวอยู่เลย
งู
เจอนี่อีกโอ้ย พอ
พอนะลงน้ำเนาะ น่ากลัวนะ
ขนลุกเนี่ยกลัวมากเป็นคนที่โคตรกลัว เรื่องงูไม่ไหวเลย ฮานี่ก้อยก็กลัว พอดูชนิดงูไม่เป็นไงจักงูหาหรือพันอะไรไม่รู้ มีพิษไม่รู้ว้าย
นั่นแหละ
กลัวมดเนี่ย มาทุกคน ก็ฝากกดติดตามทางช่องเซียนนุอาหารป่าแล้วก็ผจญภัยที่บ้านนอกเลยครับ วันนี้ไม่ได้ปลาได้งูอีกแล้วโอ้ย ผมจะบ้าตาย
โอ้
ผมขยงมากเลยขยะ
ไม่ใช่เยี่ยวแตกแล้วบ่
ยัง
บ่โอ้คิดว่าเยี่ยวแตกละ
โอ้ยแต่ใจจะวายเอา โอ้ย เจอแต่งูช่วงนี้เป็นไรเนาะ โอ้ยตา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 ย งูเขาลอบ
งูเขาจู้
เออเขาจู่เขาลอบอ่ะโอเคเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามทั้งพวกเราเลยครับผม ลาไปก่อนครับ
อย่างน้อยก็ไม่จึงอะไรเลยอ่ะวันเนี้ย
อะจึกจึกจึก
เอ้ยยะ
อะจึกจึกจึก
ไอ้ยะไอ้ยะไอ้ยะเอ้ยยะแจ๋วพี่น้อง
แล้วก็พูดได้
เอ้ย